ดอกบัวไง
มาเริ่มไลฟ์ดีกว่า
ก็คือเดี๋ยว
ให้แยม
อันอันนี้ของเรา
พี่เขาต้องถ่ายรูปก่อน ให้พี่เขาถ่ายรูปเดียวก่อนจะได้อัพ
มีวันรู้จักพฤหัสเบิ้มไหมครับเคยเห็นพี่เบิ้มมาไลฟ์อยู่
ขอขอไปครับ หนึ่งสองสาม
ให้พี่ให้พี่ช่วยร้องเพลงบิวไหม
ชาชมวันนี้เป็นแฝดใช่
เดี๋ยวพี่จะร้องเพลงให้ฟังนะชานะ
หลานน้อม
พี่จอร์จ
อ๋อ
ลิงก์โทรศัพท์มือถือตึงหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
นี่เขาอยู่นี่ เขาเป็นกล้องเมนหน่อยดิ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อันนี้อะไรบังตรงนั้นได้ไหมอ่ะ
งั้นต้องแทนตัวเองว่าเจ้าทุกคำหรือเปล่า
อันนี้สุดแล้วใช่ไหมเนี่ยขาวสุดแล้วใช่ป่ะตัวเนี้ย
อะไร ไม่รู้ จะหลุดไหม
เธอตาตึงในฝัน อะไรวะ ดังแสงจันทร์ที่สดใส ห่างไกลยังเฝ้ารอ ใกล้กันฉันก็หวั่นไหว เลี้ยวมองจันทร์ต้องทำให้คิดถึงเธอ ต้องทำให้คิด ต้องทำให้คิดถึงเธอ ต้องทำให้คิดถึงเธอ จริง นี่ตัวจริงเลยนะเนี่ย
ชื่อเพลงว่า
เริ่มต้น
ขีด
เธอรักใครคนหนึ่ง ต้องดู
แอ
ออกลิงก์ได้ไหม
เขาเอา
แอร์
แยมสามารถออกลิงก์ได้ไหม
เขาเริ่มต้นให้เฉย
อืมขีดขีดเลยไง
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง ร้องต่อให้หน่อยดิ
เดี๋ยวกล้องกล้องทำได้เพราะกล้องเป็นแอดมิน
ชาลอต อาชาลอต
สลัดลอยไปแล้ว
อ๋อ ไปแล้วเราได้เสียเขาไปแล้ว
ต่อเพลงเขาต่อเพลงกัน
ชาลอตเขาจะ
เดี๋ยวผมขอเช็ดกล้อง
ถ้า
หลุดไปอีก
หน่อยครับ
เธอรักใคร
ภพหนึ่งละ
ตลอดการทำสมาธิอยู่
คนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า
ทำไมผมหลุดอ่ะ
มันร้องงี้ป่าวะ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค แต่ร้องไม่ได้แล้วอะร้องได้แค่เนี้ย
อ๋ออันนี้เพลง
เพลงใหม่ค่ะเพลงเพลงอัน
ไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องพูด
อ๋อเพลง
เวอร์ชันใหม่
แล้วก็ถ่ายคู่
เวอร์ชันไหนเออไม่ได้ไอ้นี่เลย
หรือว่ายังไงครับ
เดี๋ยวไปซ้อมร้องก่อน
พี่
ชมพู
อันนี้
โกเลยอ่ะ
เข้าไปเลยก็ได้
อ่าโอเคค่ะ
ไปชมพูเราต้องเริ่มละ
เราเข้าไปหนาผมจะเซ็ตกล้องเหรอครับ
สตูดิโอก็ใหญ่โตนะคะกว้างขวาง
ปกติตัวเองออกลิงก์
ตึกสามชั้น
ใช่
ปกติใครเป็นคนออกลิงก์
อันนี้
สตูดิโอใหญ่
เขา
สตูดิโอใหญ่โต
โตครับ
แต่ว่ากล้องก็สามารถทำได้
ค่ะกว้างขวางตึกสามชั้น
ก็คือเดี๋ยวเราเปิดมาใช่ไหมครับ เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวชาลอตอาจจะแบบต้องเรียกชมพูว่า
ขอตารางงานหน่อยพี่วัดยังเออคุณนวัดยังไม่ไอ้นี่เหรอคะยังไม่โพสต์หรอเห็น
สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะอ อะไรนะ ซอซอเจ้าซอซออะไรอะซอภูเจ้า
ซอโอเจ้ากับซอมนสวัสดีเจ้า
ซอภูเจ้าแล้วเดี๋ยวชมพูก็จะบอกว่าอุ้ยวันนี้มาแปลกทำไมพูดแบบว่าเป็นคำศัพท์สมัยโบราณอะไรเนี่ยอย่างนี้เสร็จแล้วอ่าชาลอตก็จะพูดว่าก็ถ้าไม่ให้
สอง
ซอไม่ให้เรียกว่าซอเจ้าซอเจ้าจากที่
ต้องเปลี่ยนไปดูในเพจมิสแกนค่ะเดี๋ยวอีกสักประมาณ
เนี่ย แหม
ขนาดบ้านยังพูดไม่ได้
อะไรเงี้ย
ห้านาทีเนาะ ประมาณอีกห้านาทีเนาะ
อ่า เรื่องราว
เราจะ
อีกประมาณกี่นาทีครับคุณพี่บุ๋ย
เดี๋ยวขอพักคู่แป๊บนึง
ประมาณห้านาทีครับ
อีกประมาณห้านาทีเดี๋ยวเรา move ไปเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์
ห้านาทีจะ
เดี๋ยวเรา move ไปเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์
ห้านาทีจะเทย
เหมือนกันนะ ทุ่มหนึ่งกระเทย พี่แบมฝนตกไหมฝนไม่ตกค่ะ ได้อยู่
มันไม่เข้าอ่ะ
ได้อยู่
มันไม่เข้าอ่ะสัญญาณอ่ะ
แต่คืออันนี้คือรกมาก
อันนี้คือได้มีสกรีนอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แชร์ส่งมาให้หน่อยค่ะเดี๋ยวจะ
ครับโอเค ส่งในไลน์ใช่ไหมครับ
ลงรหัส
ใช่ค่ะส่งแล้วค่ะขอบคุณนะ
ไลฟ์อะไรเรียบร้อย
ยังยังยังรหัสไลน์อยู่นี่
ทำ
จะเข้าเหรอยัง
เฮ้ย เห็นไหม
แก
พูดพูด acting หน่อยนะพูด acting นิดนึง
เห็นไหม
เห็นเห็น
ไหนลองแบบ
แล้วก็
เขาเงียบ
อ่า
ชาลอตก็บอกว่าอ้างไงพี่ลองพูดสินี้
เงียบ
สั่ง action ก่อนถึงจะ
เออ
acting มา
เออ แล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
โอเคแล้วก็อันนี้นะครับเดี๋ยว
ไม่โลก
คือไทม์ไลน์ของเราอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดคลิปแล้วก็เราเราจะพูดอันเมื่อกี้เป็นการเปิดคลิปพอเปิดคลิปตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็จะบอกว่า
พี่แวนรู้จักคฤหาสน์เบิ้มมนไหมครับ
ให้แบบชวนกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็
คืออะไรอ่ะ
อ่าใครที่กดไลค์กดแชร์เนี่ยจะได้รับ
อ๋อ อิงฟ้ากับ หนูดีใช่ไหม
จะได้รับแอลกอฮอล์อ่าแอลกอฮอล์หนึ่ง
ไปทำอะไรกันไว้
เจนซี่เหรอคะ
แกลลอนอุ้ย เปรี้ยวปากเลยแหละ แล้วก็สำหรับคนที่ซื้อของในไลฟ์ของเราในวันนี้เนี่ยจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทองคำแท่ง
อุ้ยตอนนี้สัญญาณไม่เข้า
ทั้งหมดสิบรางวัลนะครับทองคำแท่งเป็น
เนี่ย มีแต่คนถูกหวยพี่ไม่ถูกเลยอ่ะ
เนี่ยสัญญาณตัวหลักไม่เข้าอ่ะ
ทองคำแท่งน้ำหนักหนึ่งกรัมสิบรางวัล
อืม
ก็จะมีจับฉลากท้ายไลฟ์เลยฉลากจะอยู่ในนี้เป็นลาเป็นเบอร์อยู่อืม
นี่ก็คือ อื ม พี่แม่ลืมทาเขียว
อ่ะโอเคฝากฝากถือแป๊บนึงได้ไหมคะ
อ้อ
ได้ได้ได้ครับ
เดี๋ยวไปไปหยิบให้น้องก่อน
ไลฟ์เอ่อแชร์เนี่ยถ้าสมมติว่าใครที่แชร์ได้เยอะ
สวัสดีครับทุกคน
ที่จะให้ทองคำแท่งมาเลยอันหนึ่ง
นี
ถ้าใครแช่ร์เยอะที่สุด
ใช่ใครแชร์เยอะที่สุด
จะได้รับทองคำแท่งหนึ่ง
ทองคำแท่ง
นี่ทุกคน
กรัม
ใช่แล้ว
คน ซี อี โอ ขนมแจกนะครับผม เดี๋ยว
ได้เลยเดี๋ยวนี้แชร์นี่ขอไปอยู่ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าใคร เออ ในเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะครับ
ไม่ไลฟ์ด้วยแล้วค่ะ
อยู่แชร์ด้วย
ขอไปแชร์ค่ะ
เดี๋ยวเราจะแจกทองคำแท่งนะครับ
อ่าโอเคต่อไปเราก็จะมีการแนะนำเซตทำบุญเซตทำบุญก็คือจะเป็นเซตนี้เซตทำบุญเนี้ย
เดี๋ยวรอสักครู่
บุญเซตทำบุญก็คือจะเป็นเซตนี้เซตทำบุญเนี้ย
เดี๋ยวรอสักครู่
เซตทำบุญก็คือจะเป็นเซตนี้เซตทำบุญเนี้ยก็คือเราจะชวนคนแบบแฟนคลับมาร่วมทำบุญด้วยกัน
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
คือเซตทำบุญหน้ากากคือจะเป็นหน้ากาก
โดยที่ จะเป็นหน้ากากไม่ใช่เป็นหน้ากากธรรมดาที่ไม่มีลายเลยครับใช่
ไม่มีลายเลยแต่ว่าจะแถม
จะแถมหน้ากาก
อะไรนะ
ลายเซ็นหนึ่งที่
ลายเซ็นใช่ซึ่งลายเซ็นก็คือจะเป็นนี้ของชมพูก็คือจะเป็น
เดี๋ยวก่อนเขากำลังนัด
แล้วลายเซ็นคือ
อันนี้
คิวกันอยู่
มันจะคละไหมคะหรือว่า
เป็นอ่าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาลายเซ็นใครแจ้งแอดมินได้เลยหลังบ้านครับแล้วก็เซตทำบุญใครอยากจะเอาไปทำบุญที่ไหนก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยหรือว่าตัวแอดมินนะก็จะแจ้งคือแอดมินจะมีมูลนิธิต่างๆ
อันนี้พี่บาสนะครับ
แจ้งไว้ให้อยู่แล้วครับว่าจะมีมูลนิธิอะไรบ้างที่ร่วมกับเราหรือว่าถ้าใครอยากจะ
ตอนนี้มันรวนนะ
เป็นมูลนิธิอื่นๆที่ตัวเองอยากจะส่งไปหรือวัดหรืออะไรเงี้
ชมพูสวยมากลูก
แต่ว่าผมสตาร์ทใหม่ดีกว่า
ยก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลย
ชาลอตน่ารักอ่ะ
อืมประมาณนี้
กระพริบอ่ะ
มีค่าส่งไหมคะ
ค่าส่งไม่มีครับในนี้คือราคารวมส่งหมดแล้ว
ผมฟรีทุกอย่าง
นี่
โอเค แล้วก็
วันนี้น้องๆสวยจึ้งกันมากเลยนะครับ
ที่ที่เราจะคุยกันก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นเซตเซตวันแม่อันนี้นะครับก็จะมีแบบสิบเจ็ดชิ้นสวัสดีวันจันทร์ถึงศุกร์ มันจะอยู่ในกล่อง
สตูดิโอของเรายิ่งใหญ่มาก
ซึ่งกล่องนี้ก็สามารถไปแจ้งแอดมินใช่
มันมีเสาร์อาทิตย์ด้วย
โอ้ยจันทร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงอาทิตย์เออแล้วก็กล่องเนี้ย
<laughs>
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่ ก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยว่าจะเป็น
ขอบคุณค่ะ ของ
จะเอาเป็นกล่องของใคร
ฝากฝากฝาก
อะไรอย่างนี้อืม
ชาลอตสวยสุด ชมพูสวยมากเออ
ของพี่ชมเป็นอะไรอ่ะ
กล่องชมพูเป็นเหมือนเดิม ชมพูเป็นอย่างนี้
หน้ากากน่ารักมาก
อ๋อ
มุงมิงมาก
แต่ครั้งที่แล้ว
เดี๋ยวก็แบบ
ใช
ได้ค่าตัวไหม่
เออ
เนี่ยเอาน้องเลย
บาสบาสบาส
โอ
น้องได้ค่าตัวมาแล้ว
้
ตอนนี้ระบบเละเดี๋ยวนะ
เหมือนด้วยนะค่ะ
ครับได้เลยไม่เป็นไรครับรอก่อนได้เดี๋ยวให้น้องดูดูไปก่อน
ไม่ให้ดูหรอกรอดูในไลฟ์ค่ะทุกคน
นะ
ดูไลฟ์
นี่
อุ้ย
ไลฟ์นี้
ก็ไลฟ์นี่ก็ไลฟ์อยู่
เราเราได้ไลฟ์ ไลฟ์อยู่
<laughs> ไลฟ์ดิดูไลฟ์เพจดิโอเค
ขอ restart หน่อยเพราะว่าอยู่ดีเครื่องก็รวน
อ่าแล้วก็ อันเนี้ยเอามา
อ่ะเดี๋ยวขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะคะอีกสักห้านาที
อันนี้เป็นลายใหม่ของชมพู
วันนี้ฝนตกฟ้าคะนองนะครับ
ใช่ ข้างนอก
อันนี้เป็นลายชาลอต
คุณชอบเดินทางท่องเที่ยวหรือไม่ชอบ
ส่วนอันนี้เป็น
อันนี้คือภาษาไทยถามภาษาไทยใช่ไหม
ชาลอต
โอเค
ลายเซ็นก็คือจะได้ในเซ็ตทำบุญ
แบบว่า
เรียนทำบุญ
แต่ว่า
ภาษามันถูกเรียบเรียงแปลก
ปกติก็คือเป็นอันนี้
ใช่เป็นสองชิ้น
อ่า
ๆจำปูชุดไทยไม่เอาเสียเบิ้มมาซ้อมอือฮึ
สองร้อยเก้าสิบเก้า
what
มีคนเอาเสียเบอร์มาแล้วเห็นไหม
กับ ซ้อมมนมาคู่กันเหรอครับ
เห็นไหมเห็นไหมลากแล้ว
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเสี่ยเบิ้มไปซ้อมอยู่
อ่า
ไม่เสียเบิ้มไปออกรบ
ออกรถ
อ่าไปออกรบ
เขามาทำการค้าขายนะคะ
อ่าใช่
เออ
เชิญพันธมิตรกับต่างประเทศเจ้าฝารัง
โอเค ลืมนึกไป
เราฟ้าล่ะ
แล้ว แล้วยังไม่ได้ key Steam เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวที่
key
ได้ได้
stream
Steam
ได้
เอา key Steam เลยนะ
พี่จอทำให้
โอเค
เอา
คือไหมใครอะ
โอเคก็
สบายพี่ชมโดนนำแล้ว
ยังไงนะ
มันต้องก็คือตั้งเข้าไปที่ Steam ครับ
การยังไง
ผมจะ
คฤหาสน์เบิ้มมนคืออิงฟ้าชาลอตเหรอ
ตอนนี้ คฤหาสน์ มีคฤหาสน์ มีด้วยเหรอ
คฤหาสน์เบิ้มมนคืออะไรพี่ตามไม่ทันน่ะ
เอาแต่ว่า Steam มันต้องมีใช่ไหม Steam เข้าเข้าไลน์
เป็นไอ้นี่ไงเป็น
อย่าว่าแต่พี่แวนเลย
หนูก็เลยไม่ใช่
พี่แวนทันในช่วงอ่าเสี่ยเบิ้มกับซ้อมมนไหม
ซ้อมมนคือไอหนูดีใช่ไหม
ไม่ใช่ซ้อมมนคือนี่คือพิรมน
คือหนูเหรอ หนูพีรมนพีรมนคือหนูเห
พี่
ใช่
รอพีรมนไม่ใช่หนูดีเหรอ
ใช่ พี่น้ำมนต์คือหนู
ไม่ใช่
ต้องต้อง
เอาเหรอพี่เข้าใจว่า
พี่เป็นเลขาเสี่ยเบิ้ม
คือเลขา
พี่เข้าใจว่าหนูดีคือพีรมนเพราะว่าน้องชอบ acting เป็นพีรมนตลอดเนี้ยอ๋อไม่ใช่คือหนูเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
คือหนู
นี่คือพิรมน
ตายแล้ว
เดี๋ยวทำอันนี้ก่อนก็ได้ครับ
ผีผลักแล้วนะถ้าสมมติ
อ๋อผีผัก
พี่แวนไม่ทันใช่ไหมตอนตอนที่เขาเป็น
ว่า
ไม่ทัน
เสี่ยเบิ้มกันอะ
เออพี่ตายอยู่ช่วงนั้นน่ะใช่
อ่าโอเค
ฟื้นละตอนนี้
โอเคเข้าใจ
ฟื้นละมันไม่ฟื้นละ
ฟื้น
ฟื้นละมันไม่ฟื้นละ
ไม่ออก
อ๋อ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แก้วของข้า เขาเริ่มปั่น ทวิตกันหรือยังทำไมไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้ยอุตส่าห์เซตไว้ เละหมด
เอ้ย sorry Hotmail อันนี้มัน
แฮชแท็กอะไรนะชมชา
โอเค
ไม่รู้เลยเดี๋ยวก่อนหาหาก่อน
อืมอันนี้ไงชมชา
โอเค
ลาโบทา
อ่ะนี่แหละ
แลโบแลโบทานิ
ปัญหา
แลโบ แลโบทานิก
อุ้ยอย่างนี้ไม่เห็นเป็นไรเลย
แลโบทานิก
ลัมโบกินี่
เฮ้ย
แลโบทานิก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะใกล้แล้ว ขอคีย์เลยครับ คีย์ส่งเข้า อะไรดีล่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ปั่นแล้วน้องชา
ต้องหยุดละต้องหยุดไลฟ์ละ
โอเคครับ
โอเคค่ะไว้เจอ